ดูดวงรายสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 23 ถึง 29 ตุลาคม 2566 ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม ท่านต้องระวังให้มากในการขับขี่ยานพาหนะในเวลาค่ำคืน แสงไฟที่ส่องเข้าตา เป็นสาเหตุให้เกิดอุบัติเหตุตามมาได้ ทางด้านการเงิน ส่วนที่คิดว่าจะได้เข้ามาเพิ่ม อย่าได้มั่นใจเกินไป จะทำให้เกิดความล่าช้าขึ้นได้ ถ้าไม่ติดตามสอบถามเป็นครั้งคราว ทางด้านการงาน ความเห็นของผู้ร่วมงานบางคนที่ต่างจากบุคคลอื่น ควรนำมาพิจารณาจะเห็นสิ่งดีๆที่ซ่อนอยู่ และเป็นประโยชน์อย่างมาก ทั้งยังช่วยไม่ให้เกิดความเสียหายได้อีกด้วย ทางด้านความรัก การจัดความสัมพันธ์ระหว่างงานกับเรื่องส่วนตัวได้เหมาะสม ส่งผลดีอย่างชัดเจนกับความรักที่กำลังก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน ทางด้านสุขภาพ ระวังสิ่งของจะตกลงมาให้ได้รับอันตรายบริเวณศีรษะ ในสถานที่ซึ่งมีความเสี่ยง